เสถีฐีสวดมนต์กันค่ะกิจกรรมความเพียรครั้งที่19วันนี้เป็นวันที่9ทธันวาคม2,567นะคะขณะนี้เวลา3ทุ่มค่ะเรามาสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันเลยนะคะบัดนี้เป็นวันที่9ทธันวาคม2,567 วันนี้เป็นวันที่19ที่ข้าพเจ้ายะดาก้องวณิชกุลชัยขอถาวายสิ่งสวดสาธยายายพระสูตรพระปริษ์และมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารียบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข,ของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทสวดชุมนุมเทวดา สัมันตราจักวาเรสุอัตตราคัดฉันตุเทวตาสัทธรรมมูนีราชะ สุนันตุสักขโมกขทางสักเคกาเมจารูปเปคิริสิคราตาเตจันตาลิเควิมานีทีเปรัตเทจขาเมตารุวนาคาหาเนเเคหาวัตถุมหิเเคเตภุมมาจายันตุเทวาชาลาทลาวิสมเมยักขะคันทับพนาคาติดทันตาสันติเกมัง สันติเกยังมุนิวาระวาจนังสาธาโวเมสุนันตุธรรมะส,สวนรคารูอายาม์พัทันตาธรรมะส,สวนรคารูอายาม์พัทันตาธรรมะส,สวนรคารูอายาม์พัทันตา บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรศรนคม พูดทางสารนังกชามีทำมังสารนังกชามิสร้างคังสารนังกชามีตูติยามปีพูดทางสารนังกชามิตูติยามปีทำมังสารนังกะชามิตูติยามปีสร้างคังสารนังกชามิตาติยามปีพูดทางสารนังกชามีตาติยามปีทำมังสารนังกชามีตาติยามปีสร้างคังสารนังกะชามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสนนังอัญยังพุโทโธเมสนนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสุถิเมโหตุสัพพะทานาถิเมสนนังอัญยังธัมโมเมสนนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสโธิเมหโนตุสัพพาธานาถิเมสรนังอันยังสังคูมีศรนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสโธิเมหโนตุสัพพาธาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวมัมเมสุตังเอกังสมย,ยังภะควา สกเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาัตาภิกขุสังเคณัสาทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอัหันเตหิทะสหิจลูกกราตูหิเทวตาเยภูเยณสันนิปติตาโหติภควานตางังทัศนายภิกขุสังขันจะอะทะโคจตุนางพุทธาวาสาัยกายิกาเทวานางัง เอตทะโสสีายังโคภะควาสักเกสุวิหารตีกับปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกขุสังเคนาสาทิงปัญจามตเตหิพิกขุสเตหิสเพหิวะอาราหันเตหิทัะหิจะรูกะธาตูหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโฮติพระวันตังทัศนายะพิคูสังคันจะยันนูนะมยามปีเยนะพรวาเตนุปสรังกมือยามะอุปสังกมิตตวาพระวโโตสันติเกปัจเจกคาทาภาเซยามาติอัตโคตาเทวตาเซยธาปินามะละภารวาปุริโซสัมมัน ชิตังวาพาหังปัสสาเลยยาปัสสาลิตังวาพาหังซัมมิเชยยะเอวามวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวะเทตว่าเอกมมันตังอัดทังถุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนาสงเทวากายาสมาคตาอาคตาตมหอีมังทำมสมายังทักคิตาเยวะอปริยาลาชิตายตังคันติอัทคูอปปราเทว,วตาพระขวันโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิตัตตะพิกขวูสมาทหาังสุจิตตังอัตโนอุชุกไมากังสุสาละทีวเนตานิขเทเฮแต่ว่าอิทริยานิรักคัน ปันธิตาติอัทฐคุอัปาราเทวตาพระ,รา,วา,ะาวาตวูสันติเกอิมังกาทั้งอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปารีคัองอินทคีลังโอหัจจะมมเมชาเตจารันติสุทาวิมารา,จา,าจากคุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อาทโคอปาราเทวตาพระคาวโตุสันติเกอ,อิมังคาทั้งอภาสิเยเกจีพุทธทางส,นางาาสันนังคตาเซนเตคามิสันติอปายภูมิงปะหายัสมานุสรังเทวาเทว,ทวกายาปาริสุูเดสันติติอาทะคภพระวาพิกพูอมันเตสีเยพุยเยนะพิกขเวทสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตุภั ติพภะวะตทาคตังทัศนายพิกขูสังคันจะเยปิเตพิกขเวอเฮสูงอตีตมัททานังอรหันตัวซัมมาซัมพุทธาเตซัมปิภะวันทานังเอตปะระมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเฮสุงเสยยาธาปิมายห้ังเอตตปะระหิเยปิเตพิกขเวอภิอภวิษ ภาวิสันติอนาคตามัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานาังเอตปาปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภาวสันติเซยภาเสยทธาปิมมยหังเอตารหิอาจิกขิสามิพิกขเวเทวกายานังมานามานิมิต านามานิกิตติสิสามิภิกขเวเทวกายานางังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานางังนามานิตังสุทานะสุนาทาสะตุกังมานาสิกาโลทัสพาสิสามิตีเอยะเอวัมพันเตติโคเตภิกขูพระจจพขวาโตปัจจโซสุงพระขวะเอตัโวจะ สิโลกมาณุกัสสามิยัตถภูมมาตัสธิตาเยสิตาคิริคภะรังปหิตตาสมาหิตาอุทูสีหวะสัล,ลีนาโลมหังสาพิสัมปุโูโอทาตามนาสาสุทาวิปสัสสนนาน,นามนาวิลาภิโยปัญจสเตนะตาวาวันีกาปิลวัตถเวตโตา อามาันตยิสัทธาสาวเกสาสนีรัาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิขวโวเตะจาเตจจอาตตบมัการุงสุตวาทาัศพุทธะศาสนางังเตสัมปาตุระหุยานางอมนุสสานทัสนงังอเปเกสตะมัทคุงสหสังอัฐสัตติงสาัตตังเอสหั สานางอมนุษยานามัตถสุงอัเปเกนันตมัตถคุงทิซาสัพพาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะ um er วะวะกิตตวานาจักคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกซาเสนรตเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยบูหังกิตายิสามิขิราหิอนุปุภาโซ สัตตาสหัสสะวยักขาภูมมากาปิรวัตถวะอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัจจสีโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านางชาสหัสสาเฮมะวตายักขานานะตะวันนินโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนวันโตยัจจสีโนโมธนามาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านาง สาตาคิลาติสหัสายักข้านานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสินโนมูทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานังอิเจเตโซลาสหัสหัสายักข้านานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสินโนมูทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายักข้านานตะวันนิโน อิติมันโตชุดติมันโตวันณวันโตยัสสีโนโมทะมานาภิกามูภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลละสะวิเนสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยักษ้านางไปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโซปาคัสมิติงวนังปุริมันจัตทิสร้างราชาทัตตะรัตโทปัสสาสติคันทภานังอธิปติมหาราชายัสสีโซ ปุตตาปิตัสาพระหโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยศส,สิโนโมทะมานาะอภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านางทักขินันจาที่สังราชาวิรุณโหตัปปาสติตัปปสสสติกุมพันธานางอธิปฏิมหาราชายศสศสิโสปุตตาปิจัสาพระหโวอินมานามามหาภรา อิทต,ติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสีโนโมโทามานะอภิกรรมหูพิกคูนางสมิติงว่านาง ปัิมันจากที่สร้างราชาวิรูปะโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโซบุตตาปิจสะพาหะโวอินทนามามหาภะราอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงวานังอุตตรันจากที่สร้างราชาคุเวโรตับปัสสะสติมั ยักขานางอธิปติมหาราชายสัสิโซ,โซปุตตาปิจสาพระาโวอินทนามามหาพราอิทธิมันโตชุต,ติมันโตวันวนวันโตยสัสติโนมูทนามาอภิกามุงพิกูุนางสมิติงว่านางอุรริมาทจังตาตารัตโธท,ทิทักขีเนศวิรุณฮกู ปัจฉิเมนวิรรปักโคกุเวโรอุตร,รังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาตามันตาจัตุโรทิสาทันทันลมาณาอัตทังสุววันกัปีละวัตเทเวเตสังมายาวินนทาสาอาคูวันจะนิกาสทา,ามายากุเกนดูเวเกนจุวิภูจะวิภูโตสหตันทะนูกามกามาเศทจะกินนุมันดุนิมันดูจะปนา โทโอปะนะมันโยโอปะมัญโยจะเทวสูตรจะมาตาลิจิตตะเซนูจะคันทพโพนโรราชาสนูสโพอาคูปัญจะสิโคเจวาติมพาลูปูสูริยวัตสาเอเตจันเยจาราชานูคันทพ,พาสหะ ราชุพิโมทมานาอภิกามุภิกคูนางสมิติงว่านางอานาคูอภานาอภนาภัสสนาคาเวซาลาสหตันชกา,ากัมพลสัตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามมนาตธาลาทาจะอาคูนาคายัตาสิโนเอราวันนมหานโาคโซปาคาสมิติงว่านางเยนาคาเรเช สหาสา,ารันติทิพาธิชาปักขีสิสุธาจักคูเวหายาสาเตวัณีมัชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตธานาคราชาณมาสิสุปันนาตุโตเคมามากาสิพุโทโสันนหาหิวาจาหิอุปาหะยันตานาคาสุปันนาสารนังมกากังสุ ุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเตเตสวาสวัสเสต,เตอิทธิมันโตยัสสินกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตตุจิตติจปหาราโทนมูจิสหะสตันจะพิลิปุตานังสัพเพเวโรจานามกาสั้นในหิตวา พลิงเซนาพาหูมัดพาหูพัดทะมุปาขมุงสัมาโยธานิพันธันเตภิกคูนางสมิติงว่านางอาปาเทวาปฏิ ปฏิวีจเตโชวายตถาคมุงวัุนาวัุนาเทวาโสโมจะยะสัสาสหเมตากรุณากายิกาอาภูเทวายะสสิโสทาเสเจทตถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางเวณทูจะเทวาสหิลีจะอสมาจะทูเอยมาสันทัต สูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุรยิยะสูปนิสาเทวาสุริยะสุริยะมาภูปุรักกิตากคัตานิปุรักกิตาวาอาคูมันทวิทันทะวะลาหากาวะสูนังวะสวาสโวเศทสักกูปาคาปุรินทัโท คาเซเตทัตธากายาสัพเพนานตว,วันนิโนอิทิมันตัชุติมันโตว,วันวันโตยัสศิโนโมทธามานาภิกามูภิกขูนังสมิติงวาง่านังอาทาคูสหภูทเทว,วาชาละมขิสิคาลิวะอาริทธากาจะโลชาจะอุม,มาภุพะนิพาสิโน วารุณาสหธรรมมาจะอัจจุตาจะอะเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสินูทาเซเตเิจตธากายาสภเนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุดติมันโตว,วันวันตยัจตินูโมธรรมานะาภิกกามพิกคู่นางสามิติงวานัง สมานามหาสมานามานุษสามานุสุตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูศิกาอาทากูหาดโยเทวาเยจโลหิตวาสินูปาราคาปะา,าปาราคาอาคูเทวาญาตสิโนทาเซเจทัตธากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิตธิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยาตสินมูโมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิตรงวนานังสุกาการุมหารุณาอาคู เวคณาาสหะอะอูโอทาตะคัยยะห้าปาโมหคาอาคูเทวาวิจักคณาสทามตาห้าละขชาบมิสกาจายัศสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาปะอภิวสติทัศณตเตทัตทากายาสัตพีนานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมูทมานาหะพิการพิคู้นางสมิติงว่านาง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจจยาสัสสิโนซัมพิตากาลามเสทาโชตินามาจะอสาวานิมมานาติโนอาคูอาทาคูปารนิมมิตาทเสเจทัตถากายาสัพเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโมธมาณาอภิกามุงพิกูุนางสมิติงว่านัง สเทเตเทวันิกายาสัพเพนานตว,วันนิโนนามันวเยนอคันชุงเยจันเยทัศสธิสาสหาปะปวุธชาติมักค,คีลังโอคตินะมานาสวังทักเคโมูคาตาลังนาคังจันทางเวอสิตาติตังสุพราม,มาปารมัตโตจกปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมาโลติโซจะโซปาคะสม,มิติงวานัง สหัสสพรมมโลูกานางมาพาพรมะพัมมาพิติทติอุปป,ปันอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสีโซยะสัสสีโซทะเสตถิอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเอเตสเตสันจะมัชโตอาคาฮาลิโตปาลิวาลิโต เจะสาเพอภิกกันเตจินเทเทเวสพรามมเกมาละเสเนมาละเสนะอภิกามิปัสสะกันฉัสสามันที่ยังเอทะคันหะทะพันธะทะลาเคนพันธรรมะทูสมันตาปฏิวาเลทะมาโวมุลจิตทะโกจีนางอิติตัตทะมหเสโนกันทะกันหะเสนังอภิอภปสยยปานินาปารมา ปัลามาหัดจ,จะสารังกตวานะเพระวงังยะทาป,ปาวุสโกโูมีโคธนยันโตสวิชุโกูตถาสูปัจจุทาวติสังกุทโทสัตสายังวะเซตันจะสัพเพภินยาววากิตวานะจักขุมาตตูอามันตยิสัทธาสาวกีสัสนีนาตมมาละ มาลาเซนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิคโวตจะตัตปปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนางวีตาราเคหิปักกามุเนสังโรมัมปิอันชยุงสัพเพวิชิตับสังคามาพยาตีตายะสศิโนมูทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตี วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าพอดีไม่สบายเจ็บคอข่ดเสียงก็เลยจะขาดก,การห้หายนิดนึงนะคะบทสวดธรรมจักรกับประวัตนาสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัม,มยังพระคาวาพาลานาสิยังวิหาราติอิสิปตเนีมีคาธาเยตาตาโคพระคาวาปันจาวะขีเอพิกคุ อมันเตสิเทวเมพิกขวเวอันตาปับภชิเตนะนะเซวิตาพายโยจายังกาเมสุกาละมะสุา尔ิกานุโยโคฮีนูคัมโมโปผูชนิโกอนาริโยอนัตถาสันหิโตโยจายังอัตตกิลามะทานุโยโคทุโคอ,อนาริโยอนัตถะ สันหิโตเอเตเตพิกเวอุโภอันเตอนุปคัมะมามัตชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากคุกรณียาณาการณีอุปสมายาอภิญญายาสัมโพธายะานิพานายะสังวตติกะตามาจาซาพิกเว มัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุธาจากคุกรณียากรณีอุปสมายะอภินยะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัดทั้งกิโกมัคโคเซยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโคซา พิขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมภูทาจากคุกกรณียาการณีอุปสมายอภิญญายาสังโฆทายะนิพานญะสังวัตติอีทางโคปานาพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาปิทุกข่าปัจชาลปิถูกขามารน้ปิถูกขังโซกัปะลิโซกัปะลิเทวะุกขโมยมัดนสุปายาสปิทุกข่าอปิเย หิสามปโยโคทุโคเยปเยหิวิปโยโคทุโคยำปิดชังรับรับพติตามปิดทุกคังสังกิเตนะปัจจุปาทานคันธาทุกคาอีทางโคปันภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสังจังยายังตันนะฮะโวนุภะปิกานันทิลาคะสหิตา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 ต,าตาพีนันทินีเสยทีทางกามันตันเฮพระวันตันฮา วิภาวะตันหาอีทางโคปานาพิกเวทุกคนิโรโทอริยศสตจ์จังโยตัดซาเยวะตันนาหายาอาเซสาวิลาคนิโรโทจาโคปฏตินัสสักคะปาณิปฏินัสปาตินิสสักโคมุติอนาลาโยอีทางโคปานาพิกเวทุกขนุทุกคนิโรโททุกคนิโรทคามมนีปฏิปทาอริยศสตจ์จัง อิยาเมวะอริโยอัดทังกิโกมะโคเซยทีทางสัมมาติฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมันตสัมมาอาชีวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกครั้งอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพนนุสุเตสุธรรมเมสุจักคงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปันิทางทุกขานิโรทุกครั้งอริยศสตจ,จ์จางปรินปรินเจอยันติเมพิกเเวผุพเพานนุนสตเตตธรรมเมสุจักคุงอุทตปาธิยานางอุทตปาธิปัญญาอุาทตปาธิวิชาอุาทตปาธิอาโลโกอุทตปาธิตังโคปันิทางทุกครั้งอันอนี้อันนี้อริยสัจจังปรินญาตันติเม พิกเขเวปุเพนันสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลอุทปาทิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพนันุสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทางทุกขสมุทโยอริยศาสจัง ปหาตับพันติมีพิขเวปุเพอนันตสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโลโกอุตปาธิตังโคปณีทางทุกขสมุทัยโยอาลียสัตจังปณีหันติเมพิขเวปุเพอนันตุสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญานางอุทปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารโลโกอุทปาธิ อิทางทุกข์ณิโ,โรอรลิยาสาัจจันติเมพิเเวปุเพอนนุสตตถุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกข์ขโิโ,โร,อรยอัจันลริยาสาัจจังสัตติ สัจจิกาตับพันติเมพิกเขเวปุเพอนุสุเตตุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิเวชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาติตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอะคะอริยสัจจังสัจจิกะตันเมพิกเขเวปุเพอนุสุเตตุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังทุกขนิโรโธ ทุกขานิโรคาทามินีปฏิปทาอริยาสัจจันติเมพิ่เเวปุกเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักกุงอุตตปาธิยานังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลอุตตปาธิตังโคปณิทังทุกขานิโรโท,ทุกขานิโรทคาามินีปฏิปทาอริยาสัจจังปภาอริยาสัจ จังพาเวตับพันติเมพิกาเวปุปเพอนันตุเตตุธรรมเมสุจากคุงอุตปาทิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโคปนิทางทุกขันิโรธทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเมพิกาเวปุปเพอนันตุเตตุธรรมเมสุจากคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวกีวันจะเมพิกาเวปุเพย์ยาวกีวันจะเมพิกเวอีเมสุจตุสุตอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวารสากาลังยธา,าปูตังยานัสนังนวิสุวิสุตรทางองโหสิเนวตาวหังพิกาเวเซส,สเทวะเกโลเกสบมาละเกสพัมมกสสพรามเกสัตสเมนะพามานิยา ปชายะสะเทวะมนุษายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมภูโธปัจจัญญาสิง,งยโตจะโคเมพิกขเวยิเมจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริตวัตตังทวาทสากาลังยาทาบูตังราณทัสสนังวิสุสุวิสุทธังอโหสิยาทา้ัางพิกขเว